วันนี้จะมาสาธิตการใช้งานหัวพ่นไฟ Master Torch 509 นะคะ ตัวนี้จะแตกต่างจากหัวพ่นไฟ 516 นะคะ ตัวนี้มีขนาดเล็กกระทัดรัด ตัวนี้จะเป็นตัวเปิดเร่งไฟนะคะ สามารถหมุนไปแบบนี้แล้วก็ปรับระดับไฟได้เลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถหมุนให้ตรงล็อกนะคะ ก่อนที่จะประกอบเข้ากับแก๊สนะ หลังจากนั้นเราก็ประกอบเข้ากับแก๊สกระป๋องได้เลยนะคะ โดยกดลงไป1ครั้งนะคะ หลังจากนั้นก็หมุนให้เข้าล็อกแบบนี้ได้เลย หลังจากนั้นนะคะ เราก็สามารถหมุนเปิดไฟเบาๆแบบนี้ได้เลยนะคะ และกดตัวนี้นะคะ จะเป็นการเปิดไฟนะ ตัวนี้จะไม่สามารถทำไฟได้2แบบนะคะ จะเป็นไฟแค่แบบเดียวนะคะ แนะนำว่าหลังการใช้งานทุกครั้งนะคะ ให้ถอดหัวพ่นไฟออก และปิดฝาไว้ให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ ลองทำตามดูได้นะ หากมีข้อสงสัยตรงไหนสามารถทักแชทหาแอดมินได้เลยนะคะ